สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอการทำน้ำผัก เพื่อทำน้ำพริกน้ำผักเป็นอาหารเหนือล้านนาที่อร่อยนะครับ แรกๆเราก็ไปเด็ดผักกาดก่อนนะครับ ผักกาดนี่ก็จะเป็นผักกาดเมืองนะครับ ผักกาดพื้นเมืองของภาคเหนือ ซึ่งเป็นผักกาดต้นที่แก่แล้วมีดอกแล้ว แล้วก็มีเมล็ดแล้วนะครับ ซึ่งผักกาดที่แก่ เรานำมาทำจะเป็นก้อนจะไม่เละ และก็จะไม่เน่านะครับ เราก็เอาผักกาดมาทำความสะอาด แล้วก็เด็ดยอดอ่อน ก้านแข็ง เราก็ไม่เอานะครับ แล้วเราไปใส่เครื่องปั่น เราจะปั่นอยู่หลายรอบเลยนะครับ ปั่นรอบแรกก่อน เพื่อปั่นรอบแรกเสร็จแล้วเราก็นำเอาข้าวเหนียว หลังจากนั้นเราก็ใส่ข้าวเหนียวที่ล้างน้ำไปหนึ่งกำมือนะครับ แล้วก็ปั่นอีกทีหนึ่ง แล้วก็เติมเกลือ เกลือไม่ต้องเติมเยอะนะครับ เดี๋ยวผักจะไม่เปรี้ยว แล้วเติมน้ำแล้วปั่นอีกทีครับ เมื่อปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็นำมาใส่ในภาชนะ ซึ่งเราจะเอาไปตากแดดประมาณ สามถึงสี่ วัน ตอนนี้ผักกาดจะมีกลิ่นฉุนมากนะครับ เพราะเป็นผักกาดพื้นเมือง ใส่ภาชนะและปิดฝา แล้วนำไปตากแดดประมาณ สาม วันนะครับ วันนี้วันที่สาม เปิดดูแล้วยังไม่ดีครับ เพราะเป็นหน้าฝน ตัดสินใจทิ้งไว้อีกวันหนึ่งครับ วันนี้เป็นวันที่สี่ น้ำใสก็จะลอยขึ้นมา ผักกาดก็จะจมลงไปข้างล่างครับ ตั้งกระทะเคี่ยวไฟอ่อนครับ ใช้เวลาเคี่ยวเป็นชั่วโมงเลยนะครับ น้ำผักจะมีรสชาติเปรี้ยวนะครับ พอตั้งไฟไปแล้วเราก็ค่อยๆคนครับ อย่าทิ้งไว้ ถ้าใช้ไฟแรงผักกาดอาจจะไหม้ติดก้นหม้อกระทะได้นะครับ เราก็คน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 พอได้ที่แล้วก็ลองชิมดู ก็เติมเกลือลงไปครับ เกลือนี่อย่าเติมมากนะครับ เพราะเรานำไปประกอบอาหารเราก็ยังใส่เกลืออยู่นะครับ ถึงประมาณนี้น้ำผักเราก็ได้ที่แล้วนะครับ เราก็จะเอาน้ำผักของเราครับไปตำน้ำพริก วัตถุดิบแล้วก็วิธีทำน้ำพริก ลงไปในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้แล้วนะครับ น้ำพริกน้ำผักกินกับปลาทูทอด ผักนึ่ง ใครเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปมานำเสนอคลิปต่อไปครับ ลองทำดูนะครับ น้ำพริกน้ำผักอร่อยมากครับ สวัสดีครับ